ดวงการเงินครับช่วงเดือนกรกฎานะฮะของชาวราศีกันย์นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่ เริ่มฟื้นนะฮะเขาว่าฟื้นอย่าเพิ่งแบบมองว่าโอ้โหมันแบบสบายแล้วโล่งแล้วนะครับคือมันจะมีเรื่องของการเงินที่ค่อยๆเติมเข้ามาแล้วก็พอจะหมุนเงินได้นะฮะแล้วก็มีโชคลาภนะครับแล้วก็มีโอกาสถ้าใครที่มี งานนะครับงานที่นอกเหนือจากงานหลักนะครับมันก็จะมีโอกาสได้เงินพิเศษนะฮะเข้ามาก็คือมีเงินมากกว่าช่องทางเดียวสำหรับใครที่ทำงานประจำนะครับส่วนใครที่มีช่องทางการเงินหลากหลายทางเออเนี่ยดีนะครับเพราะว่า ช่องทางต่างๆมันไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแสดงว่าคุณโฟกัสเรื่องของเงิน ในช่วงขวบเดือนกรกฎาได้นะฮะเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าเรานึกภาพนะครับดาวการเงินของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะ ดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ตรงที่มันเด่นๆเนี่ย เงินมันจะเข้า แล้วกลายเป็นว่าช่วงเดือนกรกฎานะครับดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภนะฮะ การเงินไปอยู่ตำแหน่งโชคลาภชื่อมันเพราะไหมฮะโชคลาภนะครับมันก็มีโอกาสก็ว่าโชคลาภอย่าเพิ่งมองแต่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะการที่มีโชคลาภมันหมายถึงเงินที่ได้มานะครับปกติแค่ไหน มันจะเติมมากกว่าเดิมนะครับมันอาจจะเป็น เงินที่เราค้าขายเงินที่เรา ทำธุรกิจอื่นเงินในมุมต่างๆแล้ว มีกระแสการเงินอื่นๆนะฮะช่องทางอื่นที่มันเข้ามาพร้อมๆกันมันก็เลยทำให้ เออมองเห็นภาพชัดเจนหน่อยนะฮะก็คือง่ายๆคือถ้าเราเทียบนะครับระหว่างช่วงเดือนอ่า มิถุนายนนะฮะกับกรกฎาเนี่ย เดือนกรกฎานะครับ รายรับมันจะสูงมากกว่านะฮะแล้วก็แต่รายจ่าย ผมดูว่ามัน เบาบางลดลงนะฮะหรืออย่างน้อย มันจะ มีคนมาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือแฟนเราหรือใครก็ตามนะครับบางทีอย่างนะฮะบางทีแบบเรียกว่า อ่าเรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินนะฮะบางทีรายจ่ายจุกจิกที่ เดือนมิถุนามีอยู่นะฮะมันลดลงมันก็ทำให้เงินที่เข้ามามากกว่าเดือนมิถุนา พร้อมกับรายจ่ายที่ ลดน้อยลงบ้างนะฮะมันก็พอจะเหลือบ้างนะครับหรือพอจะหมุนเงินได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ฮะคนราศีกันย์นะครับ ถ้าดูนะฮะอุปสรรคใดบ้างนะครับ เรื่องเงินทองที่จะเกิด ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับเรื่องอะไรครับอันนี้ก็น่าห่วงนิดนึงคือ ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับมันมีเข้ามานะฮะ ฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ หนึ่งค่าใช้จ่ายครอบครัวนะฮะที่มันจุกจิกเข้ามา ก็อันนี้ก็จะ ต้องระวังหน่อยนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับก็เอาไว้ก่อนนะเพราะว่ามันจะเจอประเภทของที่แบบเหมือนถูกป้ายยานะฮะเจอนั่นโอถูกดีอยากซื้อเปิดในเน็ต ดูแล้วแหมแอปแต่ละแอปนะฮะ จูงใจเหลือเกินนะครับคือมันจะมีอะไรที่ ลวงเรานะฮะให้เราจ่ายขึ้นเยอะขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะถ้าเรามีสติดีเนี่ยเงินเหลือนะครับดูดีๆนะฮะถ้าค่าใช้จ่ายออนไลน์นะฮะ กดลดลง บางส่วนให้ได้นะครับ มันจะมีเงินเหลือแล้วก็ อย่างน้อยก็พอจะมี เงินหมุนคล่องตัวขึ้นนะฮะ เรียกว่าตัวนี้จำเป็นนะฮะและอย่างที่สองครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะมันจะมีบ้านหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ ที่จำเป็นต้อง ขอเงินนะฮะหรือจำเป็นต้องใช้เงิน สมมติมีลูกนะฮะก็จะเป็น ค่าเรียนค่าเรียนพิเศษ อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะครับหรือถ้าใครเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ของใช้ในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของอะไรก็ตามมันอยู่อยู่อันนั้นก็เสียพังหรือว่าซ่อม นี่คือค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฮะหรือจะเป็นต้องซื้อของอะไรบางอย่างที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะ มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จุกจิกนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมนะฮะ มันจะ มีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าช่วงเดือนนี้หรืออีกอย่างนึงนะฮะค่าใช้จ่ายเท่าเดิม แต่รายรับมากกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นแปลว่าเดือนใดก็ตามมันต้องมีเงินมากกว่าภาพรวมของเดือนมิถุนายนนะฮะแล้วก็ สำคัญในข้อนะครับระยะนี้คือมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของโชคฟลุกๆนะครับ ถ้ามองเรื่องของการค้าขายมันจะเห็นภาพชัดโอเคขายดีขึ้นหรือจะมีวิธีที่จะหา รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับบางทีตลาดช่วงนี้สังเกตไหมครับมันเงียบๆเนาะถ้าดูโดยรวมนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนต้องเงียบหรือว่าทุกคนต้อง รับสภาพตามตลาดที่เห็นนะฮะเพราะว่าดวงชะตามันมัน ไม่มีข้อกฎเกณฑ์นะครับมันตามตลาดไม่ได้เพราะว่าบางคนตลาดซบเซาแต่ดวงเราเด่น เราก็ดันขายดีหรือมีสินค้าบางอย่างที่ขายได้ที่แบบตลาดเขาต้องการพอดีเลยฮะแสดงว่า ใดๆก็ตามถ้าคุณไม่ได้ค้าขายนะอาจจะมีคนมาช่วย หรือมีรายรับทางอื่นหรือไป หาวิธีนะครับที่จะกดรายจ่ายลงนะฮะแสดงว่าสรุปคือ เงินต้องมากขึ้นแล้วก็รายรับต่างๆมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รายจ่ายพอ control ได้นะฮะรายจ่ายครอบครัวที่มันจะสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็หาวิธีกดรายจ่าย ที่มันไม่จำเป็นอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าเหมือนถูกป้ายยา แสดงว่าจะเจอ เดินห้างเจอนู่นเจอนี่แล้วก็เจอของถูกใจนะฮะแล้วก็ของคนในครอบครัวที่มันสูงขึ้นตัวนี้หาวิธี control ให้ได้เงินคุณพอใช้หรือเหลือหรือบางคนที่ค้าขายขายดี หาวิธีทำการตลาดไปใหม่ดีเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ดาวการเงินของเรานะฮะ คือดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์เงินนี่นะฮะ เมื่อไหร่ที่มันเป็น spark นะครับกับดาวพุธเนี่ย โอ้โหมันดีมากนะฮะมันจะทำให้การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าการพูดคุยการแก้ปัญหาการเจรจาการหมุนเงินนะครับมันสำเร็จนะฮะและแถมถ้าดาวพุธกับดาวศุกร์ของเรานะครับโคจรอยู่ตำแหน่งโชคลาภนะฮะ มันจะมีเงินแบบที่ไม่คาดคิดโผล่มาเฉยเลยนะครับ หรือถ้าเดือดร้อนจะมีคนให้ช่วยเหลือนะฮะหรือว่ามามาช่วยเราได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างคือถ้าจะกู้ยืมก็สำเร็จนะฮะ ทำเรื่องกู้ต่างๆสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่า เงินจะดีขึ้น แต่ไปหาวิธีกดรายจ่ายที่บอกมาทั้งหมดนะฮะนิดหนึ่งนะ แล้วก็ ข้อของเครื่องใช้บางอย่างนะครับในบ้านมันจะเป็นต้องซื้อมีของมีค่ามีราคาที่เข้ามานะฮะ แล้วก็ระวังอย่างคือของหายนะครับอันนี้ต้องระวังบางที ของส่วนตัวของมีค่าของอะไรพวกนี้นะครับระวังหายแล้วมันก็ต้องซื้อใหม่นะครับ นี่คือบทสรุปของการเงินเดือนกรกฎานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเหลือผมมองในอย่างนะครับว่า มีโอกาสได้เงินฟุกๆบางคนลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอหยิบขอยืมกู้ยืมสำเร็จมีคนมาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายแล้วก็ อาจจะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีครับโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ